ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคอคนอวดดีออนทีวีทาง บี บี ที วี บ้านบ้านทีวีแห่งนี้นะครับ เราพบกันเป็นประจำช่วงเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะครับมาวันนี้เราอยู่กับคุณธิดารัตน์สินปรึกษานะครับ
<chuckles>
ผู้สื่อข่าวแสนสวยของเรานะครับน้องเอ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนเดียวปะคะ
มีผู้หญิงคนเดียวประจำรายการประจำเพจนะครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เราเริ่มต้นด้วยกิจกรรมดีๆ ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่วัดสมานรัตนาราม
เป็นวัดที่มีองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่ๆใช่ไหมคะ
ครับ
สีชมพู แล้วก็
ครับ อยู่ริมน้ำ
อยู่ริมน้ำบรรยากาศสวย
บางปะกง ครับ
เอ๊ะ แต่ช่วงนี้ไปทำบุญต้องเว้นระยะห่างทางสังคม social distancing ไหมคะ
ถูกโซเชียลแล้วนะน้องเอ
อืม social distancing ค่ะ <chuckles>
ครับ ก็คือทางวัดมีการจัดนโยบายนะครับ มาตรการให้คนระยะห่างไปทำบุญนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ที่นั่นมีความปลอดภัย
อืม
ใครจะไปทำบุญเชิญได้เลยนะครับ ยิ่งเสาร์อาทิตย์แบบนี้ เชิญครับ
ในสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ที่หลายฝ่ายก็ร่วมใจกันป้องกันการแพร่ระบาดกันอย่างเข้มข้น อย่างที่วัดสมานรัตนารามที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกง ตำบลบางแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มีการตั้งจุดตรวจคัดกรองป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ก่อนเข้าวัดอย่างเข้มข้น โดยมีเจ้าหน้าที่อสมและเจ้าหน้าที่ของวัดคอยคัดกรอง โดยการคัดกรองจะให้ประชาชนล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ จากนั้นทำการวัดไข้และติดสติกเกอร์ให้ เมื่อตรวจคัดกรองแล้วเสร็จ ซึ่งจะทำแบบนี้กับทั้งคนที่เดินเท้าและคนที่ขับรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์เข้าไปภายในวัด นอกจากนั้นยังให้ทุกคนสวมหน้ากากอนามัยขณะที่อยู่ภายในวัดอย่างเข้มงวด สำหรับจุดต่างๆภายในวัดมีการวางเจลแอลกอฮอล์และอ่างล้างมือไว้ให้ล้างมือเพื่อความสะอาดนอกจากนี้ในเรื่องของการเว้นระยะห่างทางสังคม ก็เป็นสิ่งที่วัดแห่งนี้ได้เฝ้าระวังอย่างเข้มข้น ส่วนร้านค้ากว่า ห้าร้อย ร้านค้าโดยรอบวัดนั้นได้มีการสั่งให้ผู้ค้าสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกร้านครับ
ต้องเฝ้าระวัง เพราะว่าจังหวัดฉะเชิงเทราเองเนี่ยก็มียอด ผู้ติดเชื้อเนี่ยเป็นศูนย์ก็ประมาณสักจะเดือนหนึ่งแล้วนะครับก็ถือว่าไม่มีการติดเชื้อหรือแพร่ระบาดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มีความระมัดระวังแล้วก็ร่วมมือกับจังหวัดอย่างที่ตอนนี้เราก็จะมีการคัดกรองนะครับมีการวัดอุณหภูมิมีการ ใช้ เจลล้างมือก่อนที่จะเข้ามานะครับแต่ละส่วนนั้นก็จะมีจุดคัดกรองแล้วก็ เข้มงวดนะครับตามระเบียบทุกประการ แล้วก็ร้านคงร้านค้าเองพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับเราเองก็มีการที่จะเข้มงวด ทุกคนนั้นต้องใส่แมสถ้าใครไม่ใส่แมสนี่เราให้หยุดเลยครับถ้าใครมีใครถ่ายรูปไปแล้วว่าร้านนี้ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ใส่แมสเนี่ยเราก็ให้หยุดขายเลยนะครับเป็นมาตรการเข้มอยู่ตอนนี้นะครับ เจริญพร
ส่วนในวันวิสาขบูชาที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเป็นวันสำคัญสากลของโลกท่านเจ้าพระคุณพระประชาธรรมนาถเจ้าอาวาสวัดสมานรัตนารามเจ้าคณะอำเภอแปลงยาวและท่าตะเกียบได้ฝากเตือนสติพุทธศาสนิกชนในการดำรงชีวิตในช่วงโรคโควิด สิบเก้า หลังจากมีชาวบ้านเกิดความเครียดและตัดสินใจจบชีวิตว่าทุกคนเกิดมาบนโลกใบนี้ล้วนมีความทุกข์ต้องพบเจอกับความเจ็บไข้และความตายกันทั้งนั้นขอให้ทุกคนอดทนและมีสติในการดำเนินชีวิต
มันจะเป็นทั้งบาป แก่ผู้ที่กระทำตัวเองนะครับแล้วก็เป็นการสร้างความทุกข์ให้แก่ผู้ที่อยู่แวดล้อมตัวเราเช่นพ่อแม่อย่างเงี้ยเป็นต้นการที่เราจะทำอะไรเนี่ยนะครับอย่าตัดช่องน้อยแต่พอตัวนะครับ ทุกคนนั้นเกิดมาในโลกนี้มีความทุกข์ต้องประสบพบเจอกับเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ความตายทั้งนั้นนะครับฉะนั้นอะไรที่มันเป็นปัญหานะครับเรา ค่อยๆแก้ไขแล้วก็ค่อยๆปรึกษากับคนอื่นก็ขอให้เรานั้นมีสติแล้วก็อดทนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเราต้องก้าวเดินหน้าได้ก้าวถอยหลังเป็นนะครับอย่าประเภทว่า ไม่ไม่ก้าวไม่ก้าวถอยหลังเลยไม่ได้หรืออย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าการก้าวถอยหลังก็เหมือนเหมือนกับการก้าวเพื่อมา รอจังหวะที่จะกระโดดต่อไปข้างหน้านะครับฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากไว้กับทุกๆท่านนะครับว่าจงอดทนและมีสตินะครับในการดำเนินชีวิต มองบุคคลที่เขาแย่กว่าเรามีเยอะแยะไปนะครับก็ขอฝากไว้ขอเจริญพร
นอกจากนี้ทีมข่าวได้ไปสำรวจกิจการการค้าขายของพ่อค้าแม่ค้าบริเวณวัดแห่งนี้ซึ่งก็มีทั้งผักผลไม้อาหารกินเล่นอาหารสดอาหารแห้งพบว่าผู้ค้าต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า นี้อย่างมากเดิมทีเคยขายได้เงินดีในช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์แต่พอเกิดโรคระบาดนี้ก็กลายเป็นขายได้น้อยมากบางเสาร์อาทิตย์หลักร้อยบาทไม่ถึงพันต้องสู้กันต่อไปครับ
คุณธิดารัตน์ไปทำอะไรมาสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกก่อนเลยว่าทาง
ครับ
เพจคนอวดดีนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่กับศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นะคะ
อืม
ของพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็ทางผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนะคะ
ครับ
ก็ได้ลงพื้นที่ไปมอบความช่วยเหลือให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะโดยพิกัดจุดแรกนะคะ
ครับ
วันสัปดาห์แรกเนี่ยก็จะเป็นการลงพื้นที่โดยเรือหางยาว
อ่า
ไปตามชุมชนที่อยู่ริมคลองบางกอกน้อยนะคะ
แถว ตลิ่งชัน
ค่ะใช่แล้วก็อีกพื้นที่หนึ่งก็คือเป็นชุมชนริมทางรถไฟ
ครับอืม ครับ
นะ เป็นสามพื้นที่ที่อยู่ริมทางรถไฟแล้วได้รับผลกระทบ เพราะว่าพวกเขาเนี่ย หนึ่ง ประกอบอาชีพค้าขาย รับจ้างทั่วไป พอเกิดเหตุการณ์สถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยก็ขาดรายได้ ทีนี้ทางศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์เนี่ย เราลงพื้นที่ไปแจกถุงยังชีพอย่างเดียวไม่พอ ก็ลงพื้นที่ไปรับเรื่องราวร้องเรียนด้วย ซึ่งส่วนใหญ่ที่ดิฉันมีโอกาสได้ได้สังเกตการณ์แล้วก็ได้พูดคุยเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ครับ
แล้วก็ปัญหาหนี้นอกระบบแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแชร์ลูกโซ่ด้วย
ผู้สูงอายุ อืม
ซึ่งพอหลังจากลงพื้นที่ไปแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าทีมงานศูนย์รับเรื่องราวร้องเรียนเนี่ยของศูนย์ของพรรคพลังประชารัฐนะคะก็ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งติดตามช่วยเหลือนะคะซึ่งเรื่องราวดีๆเนี่ยก็มีอีกเยอะเลยจากเดิมพื้นที่ที่เคยเงียบเหงาก็กลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มอบอุ่นใจเดี๋ยวไปติดตามในรายงานดีกว่าค่ะ
อืม เชิญครับ
บรรยากาศตลอดสองข้างริมทางรถไฟในเขตตลิ่งชัน เขตทวีวัฒนาและเขตบางกอกน้อย วันนี้ต่างไปจากเดิม จากที่เคยเงียบเหงา กลายเป็นคึกครื้น เต็มไปด้วยรอยยิ้ม และมีความหวังขึ้น ทันทีที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงยุติธรรม ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์พรรคพลังประชารัฐ พร้อมด้วยนายจักรพันธ์พรนิมิตร สสกทม เขตบางกอกน้อย ดร.บุญญดาสุปิยพันธ์ผู้สมัครสสและทีมงานพรรคพลังประชารัฐ ลงพื้นที่แจกข้าวสาร อาหารแห้ง และเจลแอลกอฮอล์จำนวนกว่า หกพัน ชุด เพื่อช่วยเหลือหลังจากที่ทุกคนได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
เยี่ยม ยายกำลังใจ เยี่ยม ใจใจใจสู้ๆขอบคุณนะครับ
ป้าประพี สุระตันกรอาสาสมัครในชุมชนประตูน้ำฉิมพี เขตทวีวัฒนา เล่าให้ทีมข่าวคนอวดดีฟังว่า ดีใจที่มีโครงการช่วยเหลือประชาชน ก่อนหน้านี้เธอมีอาชีพเก็บผักตามร่องสวนส่งขายที่ตลาดสด แต่เมื่อมีเหตุการณ์โควิด สิบเก้า เกิดขึ้น และรัฐบาลออกมาตรการควบคุมโรคระบาด ด้วยมาตรการรักษาระยะห่างทางสังคม หรือ Social Distancing โดยขอความร่วมมือให้ประชาชนหยุดอยู่บ้าน และมีการปิดสถานที่สาธารณะ เช่นห้างสรรพสินค้า สถานบันเทิง สถานที่มีคนชุมนุมกันมากๆ ทำให้ป้าและคนในชุมชนหลายคนขาดรายได้ บางคนตกงาน ถูกเลิกจ้าง
ก็ดีใจอะค่ะ ว่ายัง มีโอกาสได้รับถุงยังชีพว่าต่อชีวิตกับพวกเราชาวชุมชน ใช่ไหม บางคนก็อดมื้อกินมื้อ เราก็สงสารเขา ก็ช่วยเหลือกันไปอะ
ก็ขอบคุณมากครับที่มาช่วยเหลือฮะเพราะว่า เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่แต่ในบ้านกันนะไม่ค่อยได้ออกมาฮะเพราะก็ยังดีฮะก็ยังรัฐบาลก็ยังช่วย ที่ ติดโรคโควิดที่ได้ห้าพันนะฮะ
ลุงได้ห้าพันยังคะ
ได้แล้วครับ
ได้แล้ว
นะครับผม
ให้กำลังใจคนที่ท้อแท้หน่อยค่ะคุณลุงคะ
ก็ให้กำลังใจทุกคนนะฮะที่คนที่ท้อแท้ก็ขอให้ มีกำลังใจ อดทนต่อสู้เรื่อยไปฮะแล้วโรคนี้มันจะหายขาดไปเองนะฮะ
เช่นเดียวกับครอบครัวนี้นะคะในบ้านมีผู้สูงอายุคนพิการที่ต้องดูแลลูกหลานประกอบอาชีพรับจ้างรายได้แต่ละวันไม่แน่นอนนำซ้ำเจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้รายได้ลดลงบางวันแทบไม่มีรายได้มาจุนเจือครอบครัว
ท่านสามารถนี่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรียุติธรรมนะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าผมสสจักรพันธ์
ค่ะ อ๋อจำได้อ่ะ
จำได้
เคยเห็นโทรทัศน์บ่อยๆ
ครับผม
เออดีใจอ่ะ มีคนมาเยอะๆอย่างเงี้ยดี
พิการทั้งสอง สามคน
มีอยู่สองคน
นอกจากการลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมทางรถไฟแล้วผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงยุติธรรมยังมีโครงการร่วมปันสุขที่จะติดตั้งตู้ปันสุข สามสิบ แห่งในเขตบางกอกน้อยเขตตลิ่งชันและเขตภาษีเจริญโดยนำร่องที่แรกชื่อโครงการบางกอกน้อยร่วมปันสุขอยู่บริเวณใต้สถานี เอ็ม อาร์ ที บางขุนนนท์ถนนจรัญสนิทวงศ์ซึ่งโครงการนี้จะเป็นการแบ่งปันช่วยเหลือชาวชุมชนได้อิ่มท้องอย่างทั่วถึงค่ะ
มันจะเป็นตู้ที่ยั่งยืนได้ ก็คือหมายความว่าพอมีคนหยิบไปแล้วก็จะมีคนมาเติมให้เขา นั่นคือสิ่งที่เราอยากจะเห็น เราก็เลยคิดว่าเราเลือกที่นี่เป็นโมเดลต้นแบบ ผมคิดว่าถ้าโมเดลนี้ทำได้ แล้วมันสามารถ เอาไปในหลาย ๆ ชุมชนช่วยกันเนี่ย ผมคิดว่าเราจะลดช่องว่าง ระหว่างคนรวย กับคนจนลงมาได้ นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าเราจะต้องเริ่มจากจุดเล็ก ๆ ก็คือเริ่มจากตู้ปันสุขนั่นเอง
คุณผู้ชมคะข้างหลังของดิฉันนะคะก็คือตู้ปันสุขค่ะซึ่งเป็นตู้แรกของพรรคพลังประชารัฐนะคะซึ่งทำเพื่อจะเป็นหนึ่งโมเดลโมเดลแรกนะคะที่จะต้องการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากพิษโควิดค่ะรวมถึงตู้นี้นะคะคนที่ขาดแคลนอาหารตกงานไม่มีรายได้ก็สามารถมาหยิบอาหารไปรับประทานได้ค่ะหรือแม้แต่คนไหนที่มีกำลังนะคะก็สามารถนำสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าของบริจาคมาวางไว้ที่นี่เพื่อจะปันสุขให้กับพี่น้องคนอื่นๆที่ได้รับผลกระทบค่ะแล้ววันนี้ดิฉันก็จะเติมนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าของเนี่ยจะเริ่มพร่องแล้ว แล้วก็สำหรับคนไหนที่อยากจะมีส่วนในการช่วยเหลือให้สังคม น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะก็สามารถติดตามภารกิจการช่วยเหลือของศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์พรรคพลังประชารัฐนะคะที่จะลงพื้นที่เข้าถึงประชาชนทุกๆพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบค่ะแล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ทางพรรคพลังประชารัฐนะคะช่วยชาวบ้านในช่วงภาวะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ
สำหรับการลงพื้นที่ครั้งนี้นอกจากการบรรเทาความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์พรรคพลังประชารัฐยังได้รับเรื่องราวร้องเรียนจากชาวบ้านให้ช่วยเหลือปัญหาหนี้นอกระบบและปัญหาการทบทวนสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาทที่หลายคนไม่ได้รับซึ่งปัญหาทั้งสองเรื่องนี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงยุติธรรมได้สั่งการให้สสในพื้นที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งติดตามและช่วยเหลือ
ชาวบ้านที่อยู่ริมทางรถไฟเนี่ยยังเป็นชุมชนที่มีจำนวนมากนะครับที่ยังได้รับความยากลำบากอยู่ไม่ว่าจะเรื่องในเรื่องของการจะจะไปรับจุดแจกของที่เขตได้ตั้งไว้ก็อาจจะลำบากเราก็เลยคิดว่าเราควรจะมาให้เขาถึงบ้านของเขาเพื่อที่จะรับฟังปัญหาของชาวบ้านด้วยว่าวันนี้เขามีความเดือดร้อนอะไรนั่นก็คือสิ่งที่เราจะต้องมาดูทุกมิตินอกจากในเรื่องของแจกถุงยังชีพแล้วยังมีปัญหาอื่นๆอีกที่เขาอาจจะรับผลกระทบ วันนี้ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ กำชับกับศูนย์ร้องทุกข์พรรคพลังประชารัฐ ให้สมาชิกนะครับตลอดจนท่านสสลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเราก็คิดว่าริมทางรถไฟนั้นเป็นอีกชุมชนหนึ่งที่เราอยากจะเข้ามาดูแลและช่วยเหลือเติมเต็มให้เขาครับวันนี้เรามาแจกเขาเนี่ย เราก็คงมาแจกทุกวันไม่ได้แต่เราจะทำยังไงให้ชุมชนหรือคนในชุมชนนั้นช่วยเหลือซึ่งกันและกันคนมีช่วยคนไม่มีคนไม่มีก็ช่วยแรงคนที่มีฐานะอะไรอย่างเงี้ยคือทำให้สังคมมันเป็นสังคมที่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันฉะนั้นตู้แบ่งปันเนี่ยแหละครับที่จะ ทำให้คนไทยเนี่ยช่วยเหลือเติมเต็มในสิ่งที่คนเขายังขาดแคลนอยู่อยู่กันแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันเหมือนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านพระราชทานจิตอาสาให้เราลดความเห็นแก่ตัวช่วยเหลือแบ่งปันเกื้อกูลคนในสังคมนั่นนั่นคือสิ่งที่เราเราตั้งเป้าและอยากจะทำครับ
ท่ามกลางวิกฤตสถานการณ์โควิด สิบเก้า หลายคนท้อแท้ แต่อีกด้านหนึ่งที่ทำให้อบอุ่นใจไม่น้อย ก็คือความงดงามของสังคมไทย ที่คนไทยแสดงน้ำใจช่วยเหลือ และแบ่งปันกันในยามวิกฤตค่ะ พื้นที่ไหนที่เดือดร้อนหรือมีเรื่องราวดีๆ ต้องการแบ่งปันความสุข สามารถส่งข้อความมายังเพจรายการคนอวดดีได้นะคะ ทางรายการจะทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือทันทีค่ะ
เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาดรประยูร คองยศและก็สกัดเล่าเรื่องโลกรออยู่ในเบรกหน้าครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของคอคนอวดดีออนทีวีนะครับดรประยูร คองยศยังอยู่กับเรานะครับ
ค่ะ
สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เมืองไทยเนี่ยอาจารย์มองว่าเรื่องการระบาดไม่น่าห่วงละตัวเลขก็เริ่มทรงละเหลือเลขตัวเดียวบางบันก็เป็นเลขศูนย์แล้วนะน้องเอ
ค่ะ แต่กาดอย่าตกนะคะเพราะว่าทุกคนก็กังวลว่ามันจะอาจจะระบาดในระลอกสองหรือเปล่านะคะ
การจะตกใช่ ใช่ใช่ครับอาจารย์เป็นห่วงเรื่องของเศรษฐกิจครับติดตามจากดรประยูร คองยศครับ
ครับสวัสดีครับท่านพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ สิ่งที่ผมอยากจะ มาสนทนาในเช้าวันนี้ ก็ยังเป็นเรื่องติดพัน โควิด สิบเก้า ซึ่งขณะนี้ทาง บ้านเรา ประเทศไทยของเรา สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ คือณเวลานี้เรื่องสุขภาพเนี่ย ไม่น่าจะห่วงแล้ว เพียงแต่ว่าอย่าตั้งอยู่ในความประมาท ที่คุณหมอทวีสินบอกว่าการอย่าตก ดังนั้นเรื่องของ สุขภาพด้านแรกเรื่องสุขภาพณเวลานี้เนี่ยเราเดินหน้าต่อไปได้สวย ถ้าเปรียบเทียบกับทางด้านของยุโรป ที่เขายังมีเป็นปัญหาอย่างหนัก แต่สิ่งที่เป็นห่วงในเวลานี้ก็คือเรื่องของเรื่องปากเรื่องท้อง นะเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องว่าถ้าพี่น้องประชาชนไม่มีงานทำ ยังตกงานกันอยู่ณเวลานี้ยังไม่สามารถที่จะเปิด สถานที่ทำงาน ภาคเอกชนต่างๆห้างสรรพสินค้าต่างๆที่ยังไม่สามารถจะเปิดดำเนินการได้เนี่ยเราจะอยู่กันอย่างไร ท่านพี่น้องที่เคารพครับก็เป็นที่น่ายินดีอีกว่าประเทศไทยของเราเนี่ย บ้านเราเนี่ยนะครับ มี สภาวะเนี่ยแตกต่างจากที่อื่นเขาณเวลานี้เราจะเห็น นะฮะก็เรียกว่าเมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนโลก นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณเวลานี้ พี่น้องที่มีความพร้อม นะมีทรัพย์มากนะก็บริจาคทั้งผ่านทางรัฐบาลผ่านทางด้านทีวีช่องต่างๆผ่านธนาคาร หรือแม้กระทั่ง ลงทุนไปแจกเองครับไปมอบเองครับ ดังนั้นเราจะเห็นภาพณเวลานี้นะผู้มีจิตศรัทธาผู้ มีจิตเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ พี่น้องประชาชนคนไทยโดยการที่ตกทุกข์ได้ยาก นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ประเทศไทยของเรานะครับจะต้องรักษาตรงนี้เอาไว้ ถ้าเราไปดูข่าวต่างประเทศอื่นเนี่ยยังไม่มีที่ไหนหรอกครับ แต่ของเรานั้นทั้งข้าวของทั้งแม้กระทั่งปัจจัยเงินทองต่างๆหลั่งไหลเข้าไป นี่แหละเรามาช่วยกันในยามยากอย่างที่ผมได้กราบเรียนไปว่าเมตตานั้นเป็นเครื่องค้ำจุนโลก เรารักกันเราสงสารกัน เวลาพี่น้องประชาชนคนไทยตกทุกข์ได้ยากนะครับเราเราก็มาช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ยเป็นสิ่งที่หายากมาก นะดังนั้นถึงถึงได้บอกว่า ความช่วยเหลือเกื้อจุนกันเนี่ยนะครับมันจะทำให้สังคม บ้านเราเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้ แต่พี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ ท่านก็ต้องอดทน ท่านก็ต้องเข้มแข็ง ท่านจะเครียด เวลามีปัญหาเกิดขึ้นนะครับท่านพี่น้องครับให้นึกถึงอยู่สามข้อ คือข้อแรกนั้นชีวิตของคนเรานั้นไม่มีอะไรแน่นอน ตื่นเช้ามา ตื่นเช้าขึ้นมานะครับมีลมหายใจอยู่นะครับมีชีวิตอยู่นะถือว่าโชคดีที่สุดแล้ว เห็นไหมครับเราดูข่าวเช้าเนี่ยเรื่องอุบัติเหตุเรื่องคนเสียชีวิต นะฆ่ากันสารพัดอย่างที่มีความสูญเสียเกิดขึ้นดังนั้นพี่น้องตื่นเช้าขึ้นมานะครับมีลมหายใจอยู่ถือว่าเป็นผู้หนึ่งที่โชคดีมากที่สุดในโลก ข้อที่สอง ไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจหวังทุกอย่าง แน่นอนครับสุดๆครับชีวิตเนี่ยบางทีมันประสบปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ หวังอย่างได้อย่างหวังสองอย่างหรือบางครั้งไม่ได้เลย ก็ต้องเข้าใจว่านี่มัน ไม่สามารถที่จะได้ทุกอย่าง แล้วข้อที่สามชีวิตของคนเรานั้นไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบครับ จะหาความสมบูรณ์แบบของมนุษย์นั้นไม่มี บางครั้งนะเดี๋ยวรวยเดี๋ยวจนเดี๋ยวประสบปัญหา เดี๋ยวมีสุขเดี๋ยวมีทุกข์เพราะนั้นเราก็ต้องสามารถที่จะทนได้ แต่สิ่งที่ผมหยิบเรื่องนี้มาพูดคุยว่าอยากจะชื่นชม นะครับพี่น้องที่มี จิตช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับมีอะไรก็แบ่งปันกัน ผมเองก็ส่งไปช่วยนะฮะหลายที่ แต่ก็มีไม่มากนะครับ สามพัน สี่พัน ห้าพัน ในกรุงเทพบ้างแล้วก็ต่างจังหวัดบ้าง เราคิดอยู่เสมอว่าเราสามารถจะช่วยเหลือเกื้อกูลได้ในขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่ครับ แต่ละคนนั้นไม่รู้ว่าจะมีลมหายใจถึงวันไหนเพราะนั้นในบ้านก็ให้กำลังใจมีพ่อมีแม่ มีสมาชิกกี่คนเนี่ยนะครับก็ต้องให้กำลังใจจับมือกันไว้ว่าเราจะต้องผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ ซึ่งรัฐบาลเองหน่วยงานต่างเอง ก็พยายามช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างเต็มที่ เมื่อดูแลเรื่องป้องกันเรื่องการแพร่เชื้อนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพณขณะนี้นะครับมันเริ่มจะอยู่คงที่แล้วเราเราไม่มีปัญหาแล้วถ้าเปรียบเทียบกับ ประเทศทางยุโรปนะครับซึ่งเขากำลังเจอปัญหาอยู่ ดังนั้นนี่เราบอกว่าเราสามารถที่จะผ่านพ้นตรงนี้ไปได้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะครับทุกคน นะฮะต้องเข้มแข็งต้องต่อสู้แล้วเราก็จะสามารถผ่านพ้น ปัญหาภาวะวิกฤตปีนี้ไปได้ด้วยกันนะครับไปผ่านไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
น้องเอครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดในบ้านเราต้องบอกว่าขอยกนิ้วให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะ
ค่ะ
ทำงานอย่างเต็มที่ตัวเลขเป็นศูนย์เป็นหนึ่งเดี๋ยวนี้เราไม่น่าห่วงละ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วตัวเลขเป็นศูนย์ทุกคนดีใจมาก แต่ก็ยังกังวลว่าถ้าเรายังใช้ระยะห่างรักษาระยะห่างทางสังคมอยู่เนี่ยตัวเลขมันน่าจะเป็นศูนย์ต่อไปเนาะแล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยหลาย
ครับ
ๆ ประเทศเริ่มปลดปลดล็อก แล้วก็เริ่มคลายแล้วหลาย
ครับ
ๆ ร้านก็มีการกลับมาเปิดร้านค้าได้เหมือนเดิมเนี่ยแต่ทีนี้ก็สิ่งยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่กังวลก็เกี่ยวกับเรื่องอ่า
อืม อืม
อ่าจะฟื้นฟูเศรษฐกิจยังไง จะเยียวยายังไงในหลาย ๆ พื้นที่ ซึ่งก็เห็นทราบมาว่าทางทีมงานได้ลงพื้นที่ด้วย
ครับ ใช่ สกัดเล่าเรื่องโลกนะครับมีรายงานมานำเสนอ ตอนนี้นะครับหลายประเทศก็กังวลว่าไวรัสโควิด สิบเก้า จะกลับมาระบาดอีกรอบนะครับหลังจากมีการปลดคลายล็อกเช่นประเทศจีนแล้วก็ประเทศเกาหลีนะครับติดตามจากรายงานของสกัดเล่าเรื่องโลกครับ
การระบาดระลอกที่สองของโรคโควิด สิบเก้า อาจเริ่มต้นขึ้นแล้วในประเทศอย่างจีนและเกาหลีใต้ พวกเขามีวิธีการรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร ไปดูกันครับ หลายคนคงคุ้นเคยกับชื่ออีแทวอนจากซีรีส์ภาพยนตร์เรื่องอีแทวอนคลาสนะครับซึ่งเป็นซีรีส์เกาหลีที่เล่าถึงบรรยากาศของย่านอีแทวอนย่านท่องเที่ยวยามค่ำคืนชื่อดังของเกาหลีใต้ซึ่งเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและเปิดรับวัฒนธรรมที่หลากหลายสวนทางกับสังคมทั่วไปของเกาหลี แต่วันนี้ย่านอีแทวอนไม่เหมือนเดิมแล้วครับจากที่เคยคึกคักวันนี้ผับไนท์คลับบาร์ถูกสั่งปิดให้บริการหลังพบผู้ป่วยกลุ่มใหญ่กว่าร้อยรายเป็นโรคโควิด สิบเก้า และมีประวัติเชื่อมโยงกับการไปเที่ยวไนท์คลับที่ย่านอีแทวอน การพบผู้ป่วยกลุ่มใหญ่ที่ย่านอีแทวอนนั้นหลายฝ่ายมองนะครับว่าหรือนี่อาจจะเป็นการระบาดระลอกที่สองในเกาหลีใต้ แต่การพบผู้ป่วยกลุ่มใหญ่ที่ย่านอีแทวอนนั้นอาจมีอุปสรรคแม้ว่ารัฐบาลเกาหลีใต้นั้นมีประสบการณ์บ้างแล้วแต่ครั้งนี้อาจจะไม่เหมือนก่อนหน้านั้นนะครับ อันดับแรกอย่าลืมครับว่าอีแทวอนนั้นเป็นย่านท่องเที่ยวและเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติดังนั้นการติดตามกลุ่มเสี่ยงนั้นก็ต้องไปติดตามที่กลุ่มชาวต่างชาติเป็นหลักและการติดตามชาวต่างชาตินั้นอาจจะไม่ง่ายนักเมื่อเทียบกับการติดตามกลุ่มเสี่ยงที่เป็นคนท้องถิ่นของเกาหลีใต้เอง อันดับที่สองอีแทวอนนั้นเป็นย่านกลางคืนที่เป็นที่นิยมของกลุ่มคนรักเพศเดียวกันที่นิยมมาเที่ยวที่นี่นะครับและกลุ่มคนรักเพศเดียวกันนั้นแม้จะไม่ผิดกฎหมายเกาหลีใต้แต่สังคมเกาหลีใต้ไม่ให้การยอมรับเท่าที่ควรนั่นทำให้พวกเขา อาจจะต้องมีการปิดบังข้อมูลหรือไม่เปิดเผยว่าเคยไปเที่ยวที่นั่นหรือให้ข้อมูลไม่ตรงกับข้อเท็จจริงครับ ทางการเกาหลีใต้ไม่ใช่ไม่รู้อุปสรรคที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับกลับกันเลยครับทางการเกาหลีใต้ตระหนักเป็นอย่างดีแล้วก็มีมาตรการที่หลากหลายที่จะติดตามกลุ่มเสี่ยงให้มาตรวจโรคโควิด สิบเก้า โดยเร็วที่สุด อันดับแรกเกาหลีใต้ใช้เทคโนโลยีมาช่วยครับและเทคโนโลยีนั้นดูเหมือนจะช่วยได้มากครับเพราะเกาหลีใต้นั้นใช้การติดตามกลุ่มเสี่ยงจากสัญญาณโทรศัพท์โดยดูนะครับว่ามีผู้ใช้โทรศัพท์คนไหนบ้างที่เดินทางไปย่านอีแทวอนในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่แล้วแล้วก็ส่งข้อความไปหาพวกเขาครับให้มาตรวจโรคโควิด สิบเก้า โดยเร็วที่สุด ตอนนี้เกาหลีใต้ส่งข้อความไปถึงผู้ใช้โทรศัพท์ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่เคยเดินทางไปที่ย่านอีแทวอนแล้วกว่า หนึ่งหมื่น คนแล้วครับแล้วก็มีคนมาตรวจโรคแล้วกว่า เจ็ดพัน คนเหลืออีกส่วนหนึ่งที่จะต้องติดตามเพื่อมาตรวจโรคต่อไป นอกจากนี้เกาหลีใต้ยังมีมาตรการที่เป็นทั้งไม้แข็งและไม้อ่อนเพื่อบังคับใช้ให้คนมาตรวจโรคโดยเร็วที่สุดนะครับโดยไม้แข็งนั้นคือมาตรการทางกฎหมายครับทางการเกาหลีใต้ออกมาระบุนะครับว่าคนที่พยายามหลีกเลี่ยงไม่ไปตรวจโรคโควิด สิบเก้า ทั้งๆที่ตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงเคยเดินทางไปที่ย่านอีแทวอนถือเป็นสิ่งผิดกฎหมายฝ่าฝืนอาจถูกโทษปรับได้ส่วนไม้อ่อนนั้นออกมาจากผู้นำของเกาหลีใต้เองเลยครับประธานาธิบดีมูนแจอินผู้นำเกาหลีใต้ออกมาบอกนะครับว่าคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่เคยเดินทางไปย่านอีแทวอน ขอให้ไปตรวจโรคโดยเร็วที่สุด โดยไม่ต้องกังวลเพราะว่าทางการเกาหลีใต้จะรับประกันให้ว่าข้อมูลทุกอย่างจะถูกเก็บเป็นความลับครับ จีนถูกระบุนะครับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยเริ่มการระบาดตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว และจีนนั้นก็ใช้เวลานานหลายเดือนในการปิดประเทศเพื่อควบคุมการแพร่ระบาด จนเมื่อเดือนที่แล้วครับ สถานการณ์เริ่มดีขึ้น จีนเริ่มกลับมาเปิดเมืองใหม่ แล้วก็ผู้คนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาปรากฏว่าจีนนั้นพบผู้ป่วยรายใหม่มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยที่พบในประเทศนะครับทำให้หลายฝ่ายเกิดความกังวลว่าจีนอาจเผชิญกับการแพร่ระบาดระลอกที่สองของโรคโควิด สิบเก้า แล้ว โดยเมื่อต้นสัปดาห์จีนนั้นพบผู้ป่วยสองหลักติดต่อกันสองวันเป็นครั้งแรกในรอบหลายวันนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยส่วนหนึ่งพบในเมืองอู่ฮั่น เมืองที่ถูกระบุว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับ การพบผู้ป่วยรายใหม่และความต้องการสร้างความมั่นใจในเมืองอู่ฮั่นเองทำให้ตอนนี้เมืองอู่ฮั่นมีแผนนะครับว่าจะตรวจโรคโควิด สิบเก้า ให้กับพลเมืองทุกคน เมืองอู่ฮั่นนั้นมีประชากรอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด ล้านคน และในแผนนี้ระบุนะครับว่าจะใช้การตรวจโรคเป็นเวลา สิบ วัน แต่แผนการตรวจโรคทุกคนในเมืองอู่ฮั่นยังเป็นที่ถกเถียงในสังคมจีนนะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขมองนะครับว่าการตรวจโรคพลเมืองทุกคนในเมืองอู่ฮั่นนั้นเป็นเรื่องที่สิ้นเปลืองจนเกินไป ควรพุ่งเป้าไปที่กลุ่มสำคัญ เช่นบุคลากรทางการแพทย์ แพทย์พยาบาลต่างๆ กลุ่มเสี่ยงที่เป็นกลุ่มเปราะบาง เช่นผู้ป่วยเรื้อรัง หรือผู้สูงอายุ ไปจนถึงผู้ที่มีประวัติใกล้ชิดกับผู้ป่วยมากกว่า ความกังวลในเมืองอู่ฮั่นไม่ใช่แค่การพบผู้ป่วยรายใหม่ที่แสดงอาการออกมานะครับ แต่ก็ยังมีเรื่องของผู้ที่มีเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ไม่แสดงอาการ ซึ่งเมืองอู่ฮั่นพบผู้ป่วยที่ไม่แสดงอาการกว่าร้อยราย และตอนนี้กำลังดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะว่าผู้ป่วยกลุ่มนี้แม้จะไม่มีอาการป่วย แต่ก็ยังเป็นพาหะสามารถแพร่เชื้อไปยังคนอื่นได้อยู่ดีครับ
ทั้งหมดนี้นะครับคือเนื้อหาสาระของรายการคอคนอวดดีออนทีวีสัปดาห์นี้นะครับแต่น้องเอ
สัปดาห์หน้าดิฉันจะมีเรื่องราวดีๆนะคะ ชุมชนเล็กๆ แล้วก็ คุณสังเกตไหมตามป้ายรถเมล์ตามสำนักงานเขต
ครับ
ตามตู้สอนอต่างๆ จะเริ่มมีตู้กับข้าว
มีอะไร
แต่ในนั้นเนี่ยจะเป็นตู้ที่นำ ข้าวสารอาหารแห้ง น้ำปลา น้ำมันพืชมาใส่ในตู้คนที่เดือดร้อน
ครับ ครับ
ขาดตกงานก็สามารถมาหยิบได้หรือ
เขาเรียกตู้อะไร
ตู้ปันสุขหรือบางพื้นที่เรียกว่าตู้แบ่งปัน
อ๋อชื่อดีชื่อดี
พื้นที่ตู้นี้จะเป็นตู้ที่เป็นเอ่อเป็นจุดที่แลกเปลี่ยนระหว่างคนที่ต้องการที่จะให้กับคนที่ต้องการที่จะรับได้มาเจอกันได้มาปะกันได้แบ่งปันกันก็ทำให้เห็นว่าน้ำใจคนไทยเนี่ยในยามวิกฤตก็ไม่ทิ้งกัน
ครับ ครับอืมอืมอืม สัปดาห์หน้ามีให้ดูใช่ไหม
สัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวดีๆอย่างนี้มาให้ได้ติดตามเพราะว่าหลายๆพื้นที่เริ่มทำเป็นโมเดลนะคะ
อืม
ก็ เรื่องราวดีๆเนี้ยยังมีอยู่ในรายการเราเยอะแยะมากมายเนาะเราก็จะพยายามทยอยผลิตหรือคุณผู้ชมท่านไหนที่ติดตามรายการเราแล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่งอยากจะบอกเล่าเรื่องราวดีๆในชุมชนในท้องถิ่นนะคะก็สามารถส่ง
ครับ ครับ ครับ
inbox เข้ามายังเพจในรายการเราได้นะเราก็จะมีทีมงานติดตามแล้วก็ลงพื้นที่ไปอ่าเป็นสื่อกลางนำเสนอเรื่องราวแล้วก็เผยแพร่เรื่องราวดีๆให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามกันเนาะ
ใช่ครับ ใช่ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้หมดเวลานะ เราลาไปก่อนพบกับผม
ใช่ค่ะ
กับน้องเอธิดารัตน์ได้ใหม่สัปดาห์หน้าอ๋อทีมงานของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยั่งยืนกว่าเก่าไม่ต้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พึ่งพารอยเท้าฝรั่ง เป็นแผ่นดินสมดังเมืองทองในน้ำในคลองอุดมด้วยธัญญาหารหากเราเรียนรู้ทดแทนควบคู่ก็